โอเคค่ะนักเรียน ค่ะสำหรับวันนี้วิชาคณิตศาสตร์พื้นฐานนะคะ เราจะมาเรียนต่อกันในเรื่องของการบวกจำนวนเต็มนะคะ จะเป็น EP ที่ 2 ซึ่งจะต่อจากเมื่อวันพุธที่แล้วนะคะ วันพุธที่แล้ว นักเรียนเรียนในเรื่องของการบวกจำนวนเต็มไป แต่เรายังไม่ได้เริ่มบวกกันใช่ไหมคะ เราทำไปในเรื่องของ ค่าสัมบูรณ์ของอาทิตย์ที่แล้วอะค่ะ ซึ่งหลายๆคนยังไม่ได้ส่งงานเลยนะ ค่าสัมบูรณ์นะคะ ลองเปิดไปดู ค่าสัมบูรณ์หน้าที่ 19 ถึงหน้า 20 ค่ะ นี่คืองานที่หลายๆคนยังไม่ได้ส่งนะ ใครทำแล้วเดี๋ยววันนี้ถ่ายรูปส่งคุณครูด้วยนะคะ
ผมถ่ายรูปส่งครูไปแล้วนะครับ
ครับครับ โอเค ค่าสัมบูรณ์ก็คือ ระยะห่างระหว่าง0ถึงจำนวนนั้นนะคะ อย่างเช่น ค่าสัมบูรณ์ของ-5ค่าสัมบูรณ์ของ-5ก็จะมีค่าเท่ากับ 5 ก็คือระยะห่างจาก0ถึง-5นะคะ ค่าสัมบูรณ์ของ 5 ก็คือ0ถึง5แบบนี้ ก็คือจะมีค่าเท่ากับ 5 เหมือนกันค่ะ ค่าสัมบูรณ์คือระยะห่างระหว่าง0จนถึง5นะคะ ภาระงานวันนี้ค่ะ เตรียมหนังสือเรียนคณิตศาสตร์พื้นฐานค่ะ แล้วก็ให้นักเรียนค่ะทำแบบฝึกหัดที่ 4 นะคะ ข้อ 1 ใหญ่เป็นการบ้านนะคะ หน้า 24 ข้อ 1 ใหญ่นะคะ
ฮัลโหลครับ
เป็นการบ้านหน้า 24 นักเรียนได้ยินคุณครูไหมเอ่ย
ฮัลโหลครับคุณครู
ได้ยินครับ
ได้ยินครับได้ยินครับ
โอเคค่ะ ค่ะ
ฮัลโหลครับวรพจน์เพิ่งมาครับ
ครูครับว่า
ค่ะ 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 ใครที่เพิ่งเข้ามาให้นักเรียนพิมพ์ลงในข้อความนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะเช็คชื่อให้ เราจะมาเริ่มกันที่การบวกจำนวนเต็มบวกกับจำนวนเต็มบวกนะคะ นักเรียน การบวกจำนวนเต็มบวกกับจำนวนเต็มบวกก็คือง่ายมาก นักเรียนเราเคยเรียนมาแล้วตั้งแต่อนุบาลเลย ก็คือการบวกจำนวนนับนั่นเองนะคะ อย่างเช่น3บวก4 3บวก4ได้เท่ากับเท่าไหร่คะนักเรียน
7ครับ
7 ใช่ค่ะ
7ครับ
อันนี้คือจำนวนเต็มบวกบวกกับจำนวนเต็มบวกนั่นเองนะคะ ผลลัพธ์จะได้เป็นจำนวนเต็มบวกเสมอ เนี่ยค่ะ ก็คือเริ่มบวกจาก3ใช่ไหมคะ แล้วก็บวกเพิ่มไปอีก4ก็จะได้เข้ากับ7นั่นเอง ต่อไปค่ะ ถ้าเกิดเราใช้ค่าสัมบูรณ์ที่เราเรียนไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วค่ะ มาใช้ในการบวก นี่10บวก12ค่ะ ค่าสัมบูรณ์ของ10ก็จะได้เท่ากับเท่าไหร่คะ ค่าสัมบูรณ์ของ10ได้เท่าไหร่คะนักเรียน ระยะห่างจาก0ถึง10
10ครับ
ใช่ค่ะ ค่าสัมบูรณ์เท่ากับ10ต่อไปค่ะ ค่าสัมบูรณ์ของ12เท่ากับ12
12ครับ
ใช่ค่ะ ค่าสัมบูรณ์คือระยะห่างจาก0ไปหาจำนวนนั้นนะคะ นักเรียนยังจำกันได้ไหมเอ่ย ต้องจำให้ได้นะ จะได้ค่ะ ก็คือนำค่าสัมบูรณ์มาบวกกัน ก็จะได้เป็น10ค่ะ บวกกับ12คำตอบคือ
22
22ใช่ค่ะ อันนี้คือการบวกโดยนำค่าสัมบูรณ์มาบวกกันนะคะ ดังนั้น10บวก12เท่ากับ22ค่ะ จะเห็นว่าการบวกจำนวนเต็มบวกกับจำนวนเต็มบวกค่ะ ให้เราค่ะนำค่าสัมบูรณ์ของจำนวนเต็มบวกมาบวกกัน ผลลัพธ์ที่ได้จะเป็นจำนวนเต็มบวกเท่านั้นนะคะนักเรียน ซึ่งให้นักเรียนค่ะ เน้นไว้อยู่ตรงหน้า20ค่ะนักเรียน หน้า20สีเขียวด้านล่างค่ะนักเรียน กรอบสีเขียวด้านล่างค่ะ หน้า20กรอบสีเขียวด้านล่าง การบวกจำนวนเต็มบวกกับจำนวนเต็มบวกค่ะ ให้นำค่าสัมบูรณ์ของจำนวนเต็มบวกมาบวกกัน ผลลัพธ์ที่ได้เป็นจำนวนเต็มบวก ก็คือบวกบวกบวกได้เป็นบวกเท่านั้นนะคะ จำนวนเต็มบวกก็คือไม่มีเครื่องหมายลบอยู่ด้านหน้าจำนวนนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ การบวกจำนวนเต็มลบกับจำนวนเต็มลบค่ะ เมื่อกี้บวกบวกบวกได้บวกค่ะ ทีนี้มาลบบวกลบค่ะ ก็จะได้ลบ เท่านั้น ได้ลบเท่านั้นนะคะ นักเรียน ลบบวกลบได้ลบเท่านั้นจำให้ได้นะคะ ก็คือ-3บวก-4ได้เท่ากับเท่าไหร่นักเรียน ถ้าครูบอกว่าลบบวกลบได้ลบเท่านั้น
-7ครับ
-7ครับ
ใช่ค่ะ
-7ครับ
ได้เท่ากับ-7ค่ะนักเรียน ได้-7ได้ยังไงอ่ะนักเรียนดูนะคะ ให้-3 เป็นตัวตั้งค่ะ
4 บวก3
นี่-3เป็นตัวตั้ง แล้วก็บวกออกไปอีกค่ะ ให้จนถึง-4นี่บวกออกไปอีก ให้ครบลบ4ก็คืออีก4หน่วยนั่นเองนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะได้เป็นลบ3บวกลบ4เท่ากับลบ7ค่ะ
7
ลบบวกลบได้ลบนะคะจำไม่ขึ้นใจนะ ต่อไปค่ะ ถ้าเกิดว่าเราใช้เป็นค่าสัมบูรณ์ ถ้าใช้ค่าสัมบูรณ์ในการลบ ไม่ใช่ลบสิในการบวกจำนวนเต็มลบกับจำนวนเต็มลบ ดูนะคะลบ15บวกลบ 20 ค่ะ
5 บวก 7
ถ้าในกรณีเราใช้ค่าสัมบูรณ์นะ ก็จะได้เป็นแบบนี้ ให้เราค่ะ
95 กับ20
นักเรียนปิดไมค์ด้วยลูก ให้เรานำค่าสัมบูรณ์ของลบ15ค่ะ ไปบวกกับค่าสัมบูรณ์ของลบ20ค่ะ ค่าสัมบูรณ์ของลบ15จะได้เป็น15ค่าสัมบูรณ์ของลบ20ได้เป็น20แล้วนำค่าสัมบูรณ์2ตัวมาบวกกัน จะได้เป็น35แต่เมื่อกี้คุณครูบอกว่าถ้าเมื่อไหร่ที่เป็นลบค่ะ บวกกับลบ ต้องตอบเป็นลบเท่านั้น อันนี้ยังไม่ใช่คำตอบนะคะ ตรงนี้ยังไม่ใช่คำตอบนะ นี่นะคะคำตอบที่ถูกต้องค่ะนักเรียน ต้องเติมเครื่องหมายลบให้เขาด้วยนะคะ นักเรียนดูตรงข้อความหน้า 21 ค่ะ ด้านล่าง ด้านล่างเลยค่ะ ด้านล่างเขาบอกว่าการบวกจำนวนเต็มลบกับจำนวนเต็มลบให้นำค่าสัมบูรณ์ของจำนวนเต็มลบมาบวกกัน ผลลัพธ์ที่ได้เป็นจำนวนเต็มลบนะคะ ลบบวกลบเป็นลบเสมอ บวกบวกบวกเป็นบวกเสมอนะคะจำได้ไหม ลบบวกลบ ต่อไปเราจะมาลบบวกลบหรือว่าบวกบวกลบค่ะ นี่ อันนี้จะเป็นการบวกค่ะจำนวนเต็มบวกกับจำนวนเต็มลบนะคะ อันนี้นักเรียนตั้งใจฟังดีๆนะ อันนี้ยาก อันนี้แหละ ยากเมื่อกี้ห้องนักเรียนหญิงก็ค่อนข้างที่จะสับสนนิดนึง ข้อแรกค่ะนักเรียน6บวกลบ4ค่ะ มีใครตอบได้บ้างคำตอบนี้คือเท่าไหร่
สองสอง
มีคนตอบ 2คนอื่นนะคะ
สองครับ สองครับ
2ครับ
2 ครับ
สองครับ
โอเค การบวกก็คือ6เป็นตัวตั้งใช่ไหมคะ เอา6ไปบวกกับลบ4ค่ะนักเรียน6เป็นตัวตั้ง ถ้าเกิดว่าใช้เส้นจำนวน ก็จะได้ตัวนี้ค่ะ นี่6เป็นตัวตั้ง แล้วก็บวกลบ4ก็ต้องย้อนกลับมาทางด้านซ้ายมือนะคะ บวกลบ4ก็คือลดลงไปอีก4ค่ะ บวกแล้วก็ลดลงมาอีก4แบบนี้ นี่คำตอบก็จะเป็น2ถูกต้องค่ะ แบบนี้ แต่ถ้าในกรณี ตัวตั้งเป็นจำนวนเต็มลบค่ะ บวกด้วย6อะคะคำตอบเป็นเท่าไหร่
-2ครับ
คำตอบเป็นเท่าไหร่คะ
-2ครับ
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 อุ้ยเก่งมากเลยคำตอบเป็น-2ถูกต้องค่ะ ก็คือ-8ใช่ไหมคะ เป็นตัวตั้ง นี่-8ตัวนี้เป็นตัวตั้งค่ะ บวก6ก็คือบวกเพิ่มขึ้นมาทางด้านขวามืออีก6ค่ะนักเรียนแบบนี้คำตอบของเราคือ-2ถูกต้องค่ะ อันนี้อุ้ยนักเรียนเก่งมากเลย ห้องนี้เก่งมาก แต่มาดูอีกวิธีหนึ่งวิธีนี้แหละ จะทำให้นักเรียนเริ่มแบบว่างุนงงนิดนึง แต่ว่ามันจำเป็นที่จะต้องใช้นะคะ ก็คือการบวกจำนวนเต็มบวกกับจำนวนเต็มลบโดยใช้ค่าสัมบูรณ์ค่ะ ตรงกรอบสีเหลืองค่ะจำและนำไปใช้ค่ะ จะอยู่ในหนังสือหน้า 23 ค่ะนักเรียน อยู่ในหนังสือหน้า 23 นะคะ ตรงกรอบสีเขียวนักเรียนเห็นไหมคะ การบวกจำนวนเต็มบวกกับจำนวนเต็มลบให้นำค่าสัมบูรณ์ที่มากกว่าเป็นตัวตั้ง แล้วลบด้วยค่าสัมบูรณ์ที่น้อยกว่า ผลลัพธ์ที่ได้เป็นจำนวนเต็มบวกหรือจำนวนเต็มลบตามจำนวนที่ค่าสัมบูรณ์นั้นมากกว่านะคะ ตอนนี้เราจะเกิดปัญหานิดหน่อยตรงที่ว่าผลลัพธ์อะค่ะนักเรียน เป็นได้ทั้งบวกหรือลบนะคะ อยู่ที่ว่าค่าสัมบูรณ์ของตัวไหนมากกว่า ก็ตอบตามตัวนั้น อย่างเช่น ค่าสัมบูรณ์ของจำนวนเต็มบวกมากกว่า เราก็ตอบจำนวนเต็มบวก ถ้าค่าสัมบูรณ์ของจำนวนเต็มลบมากกว่า เราก็ตอบเป็นค่า จำนวนเต็มลบตามค่าสัมบูรณ์เลยนะคะ โอเคไหม อ่ะ ลองดูค่ะ ข้อนี้13บวกลบ9ค่ะนักเรียน13บวกลบ9ค่ะ ในกรณีนี้เขาให้เราใช้เป็นค่าสัมบูรณ์นะคะ ค่าสัมบูรณ์ของ13คือ13ค่าสัมบูรณ์ของลบ9คือ9เขาบอกว่าให้เอาค่าสัมบูรณ์ของตัวที่มากกว่าเป็นตัวตั้ง แล้วนำมาลบนะคะนักเรียน นำมาลบด้วยค่าสัมบูรณ์ตัวที่น้อยกว่า ก็คือกลายเป็นว่าเอา13ตั้งค่ะ แล้วก็ลบด้วย9คำตอบ ที่ได้คือ4แต่ก่อนที่จะไปตอบเป็นคำตอบสุดท้าย เขาบอกว่าให้ย้อนกลับไปดูว่าค่าสัมบูรณ์ของจำนวนเต็มบวกหรือเต็มลบมากกว่ากัน อันนี้คือตอบได้ว่าเต็มบวกมากกว่าเต็มลบนะคะ ก็เลยตอบเป็น 4 แบบนี้ได้เลย แต่ถ้าสมมุติว่าเต็มลบมากกว่านักเรียนก็ต้องตอบเป็นลบ4นะคะ ลองดูอีกสักตัวอย่างมา ตัวอย่างนี้ค่ะลบ13บวก9ค่ะนักเรียน ลบ13บวก9ค่าสัมบูรณ์ของตัวตั้งค่ะ ตัวนี้เป็น13ค่าสัมบูรณ์ของ9เป็น9ค่ะนักเรียน ข้อนี้เขาบอกว่าถ้าจะตอบคำตอบต้องตอบตามค่าสัมบูรณ์ของตัวที่มากกว่าคำตอบของข้อนี้ต้องตอบเป็นบวกหรือลบคะ เมื่อเราแยกตรงนี้แล้วตอบเป็นบวกหรือลบคะ
ลบครับ
ใช่ค่ะคำตอบของข้อนี้ต้องตอบเป็นลบนะ เพราะว่าค่าสัมบูรณ์ของฝั่งลบอะค่ะมากกว่า อันนี้ตอบเป็นลบนะคะ ดังนั้นค่ะ เมื่อเราเอาค่าสัมบูรณ์ของทั้งสองตัวค่ะมาลบกันแล้วคำตอบของเรามันจะได้อยู่ที่4แต่ให้เราตอบตามค่าสัมบูรณ์ตัวที่มากกว่า เพราะฉะนั้นคำตอบสุดท้ายของเราต้องเป็นลบ4นะคะ แบบนี้ สรุปการบวกจำนวนเต็มค่ะนักเรียนหน้า 23 หน้า 23 ตรงหลักเกณฑ์การบวกจำนวนเต็มค่ะ ตรงนี้เป็นขั้นตอนการสรุปเลยนะ มีอยู่ 3 ข้อ เห็นไหมคะ หลักเกณฑ์การบวกจำนวนเต็มค่ะ มี 3 อย่าง อย่างที่ 1 ค่ะ การบวกจำนวนเต็มบวกกับจำนวนเต็มบวกค่ะ ทำได้โดยการนำค่าสมบูรณ์ค่ะ มาบวกกันผลลัพธ์ที่ได้เป็นจำนวนเต็มบวกค่ะ จดไว้ได้นะ บวกบวกบวกเป็นบวกค่ะนักเรียน เนี่ย บวก บวกบวกค่ะนักเรียน เท่ากับบวก ก็คือผลลัพธ์เป็นบวกนั่นเองนี่ ต่อไปค่ะ การบวกจำนวนเต็มลบกับจำนวนเต็มลบค่ะนักเรียน นักเรียนจดไว้ได้นะ ให้นำค่าสัมบูรณ์มาบวกกันผลลัพธ์ที่ได้เป็นจำนวนเต็มลบ ก็คือลบค่ะนักเรียนจำนวนเต็มลบ บวกจำนวนเต็มลบนี่เจอเครื่องหมายแบบนี้ค่ะนักเรียน เจอเครื่องหมายลบบวกกับลบค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้เป็นจำนวนเต็มอะไร เป็นจำนวนเต็มลบนะคะโอเค
ลบครับ
ลบบวกลบเท่ากับลบค่ะ และสุดท้าย การบวกจำนวนเต็ม บวกกับจำนวนเต็มลบหรือการบวกจำนวนเต็มลบกับจำนวนเต็มบวกนะคะ อันนี้ บอกว่าให้นำค่าสัมบูรณ์ของตัวที่มากกว่า เป็นตัวตั้งแล้วลบนะคะด้วยจำนวนที่มีค่าสัมบูรณ์น้อยกว่านะคะผลลัพธ์ที่ได้ อันนี้คือไม่ตายตัวนะคะว่ามันจะเป็นบวกหรือว่ามันจะเป็นลบนะคะมันขึ้นอยู่ตามค่าสมบูรณ์ของตัวที่มากกว่านะคะ มันขึ้นอยู่ตามค่าสัมบูรณ์ของตัวที่มากกว่านะคะอันนี้แหละจะยากสำหรับนักเรียนอาจจะสับสนบ้างนิดหน่อย อ่ะการบ้านวันนี้ค่ะ ให้เราทำแบบฝึกหัดที่4หน้า24ข้อที่1ใหญ่ค่ะนักเรียนเป็นการบ้านแต่ตอนนี้ยังมีเวลาเหลืออยู่นะคะ เรามาทำพร้อมๆกัน สำหรับใครที่ไม่ได้เข้าเรียนก็ต้องทำเป็นการบ้านหมดทุกข้อเลย หน้า24ค่ะแบบฝึกหัดที่4นักเรียนเขียนวันที่ด้วยค่ะวันนี้วันที่7มิถุนายน7มิถุนายน ทำนะคะใช้ปากกานะ แค่เติมคำตอบนะคะ วันนี้งานง่ายอีกแล้วนะ ไม่ได้เยอะนะคะ โอเค ระหว่างรอค่ะนักเรียนลองทำด้วยตัวเองก่อนนะคะ ทำทั้งหมด10ข้อค่ะนักเรียน คุณครูจะแชร์ไว้บอร์ดนะนักเรียนงดเขียนนะคะคุณครูเขียนได้คนเดียวนะ ข้อที่1 35บวกลบ18ครูใช้เมาส์เขียนนะ อาจจะไม่ได้ลายมือสวยมาก ลายมือไม่สวยเลยแหละ อ่ะ ข้อที่1ค่ะ35บวกลบ18ค่ะ เป็นขั้นตอนที่3ใช่ไหมคะ กรณีที่3ก็คือเป็นการบวกจำนวนเต็มบวกกับจำนวนเต็มลบค่ะนักเรียน ข้อนี้ตอบเท่าไหร่เอ่ย
17ครับ
ข้อนี้ตอบ17มีเพื่อนตอบมาแล้วโอเค
17
17 ครับ
ค่ะ ก็คือ ค่าสัมบูรณ์ของ35คือ35ใช่ไหมคะ ค่าสัมบูรณ์คือระยะห่างจาก0ไปหา35นั่นเอง และค่าสัมบูรณ์ของลบ18คือ18ค่ะ ง่ายๆค่ะนักเรียน วิธีการเช็คก็คือให้เรานำค่าสัมบูรณ์ค่ะ มาวัดกันว่าค่าสัมบูรณ์ของตัวไหนมากกว่าให้ตอบเป็นจำนวนเต็มของตัวนั้น35กับ18ค่ะ35มากกว่า18เพราะฉะนั้นคำตอบของข้อนี้เป็นจำนวนเต็มบวกนะคะ วิธีการก็คือนำ35ค่ะ เป็นตัวตั้งแล้วก็ไปลบกับ18นะคะ ก็จะเหลือเท่าไหร่คะ เหลือเท่ากับ
17
17ครับ 17ครับ
17 ใช่17ตอบเป็นจำนวนเต็มบวกนะคะ โอเคทำได้ก่อนนักเรียนทำก่อนนะคะ เดี๋ยวคุณครูไว้อธิบายเพื่อนๆ คนที่เขายังไม่ค่อยได้ นักเรียนทำได้เลยนะลูก เดี๋ยววันพรุ่งนี้ค่ะ คุณครูจะมาอธิบายอีกครั้งหนึ่ง พรุ่งนี้จะเป็นการเฉลยแบบฝึกหัดนี้ แล้วก็จะทำแบบฝึกหัดต่อไปด้วยลบ21บวก9ค่ะนักเรียน ข้อนี้ตอบเป็นจำนวนเต็มบวกหรือลบคะ
ลบครับ -12ครับ
ลบครับ ลบครับ-12
-12ครับ
โอเค ตอบเป็นจำนวนเต็มลบก็คือตัวนี้ค่าสัมบูรณ์เขาเท่ากับ21ฝั่งนี้เท่ากับ9ค่ะ21มากกว่า9ดังนั้นตอบเป็นจำนวนเต็มลบนะคะ ตอบเป็นจำนวนเต็มลบ21ลบ9เหลือเท่าไหร่คะ
12ครับ
12ครับ
เหลือ12แต่คำตอบต้องตอบเป็นจำนวนเต็มลบนะคะ เพราะค่าสัมบูรณ์ใช่ค่ะ
-12ครับ
ค่าสัมบูรณ์ของตัวที่เป็นจำนวนเต็มลบมีค่ามากกว่า ใครแอบเขียนของครู เห็นนะมันขึ้นชื่อบอกนะ แอบเขียนเดี๋ยวเพิ่มการบ้านให้ มันขึ้นชื่อบอกนะว่าใครเขียนอ่ะ
-13 บวก34
โอเค
ทำเสร็จหมดแล้วครับ
นะแซก ครูจะให้การบ้านแซกเพิ่ม แซกแอบเขียน คนที่เสร็จหมดแล้วเดี๋ยวรอเพื่อนๆนะคะ อ่ะ-13ค่ะ บวก34ข้อนี้ตอบเป็นจำนวนเต็มบวกหรือจำนวนเต็มลบคะ
จำนวนเต็มบวกครับ
บวกครับ
เป็นจำนวนเต็มบวกเพราะค่าสัมบูรณ์ของจำนวนเต็มบวกมากกว่าใช่ไหมคะ แต่ว่ามันเป็นบวก
ใช่ครับ
มันเป็นลบบวกกับบวกเพราะฉะนั้นเอาค่าสัมบูรณ์มาลบกัน34ลบ13ค่ะเหลือเท่าไหร่
21ครับ 21ครับ
สอง 21ครับ 21ครับ
เหลือ โอเคค่ะเหลือ21เพราะฉะนั้นคำตอบเป็นลบ21ถูกต้องค่ะ ห้องนี้เก่งจังเลย
มัน คือมันไม่ต้องมีลบไม่ใช่เหรอครับครูข้อนี้
อ๋อใช่ครับ ขอบคุณครับตอบ21นะคะ
ครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ต่อไปค่ะข้อที่4ง่ายมาก ข้อนี้ง่ายมากเลย
-50
ลบ 50อะไร
บวก -28
บวกลบ 28
ลบ5 -50บวกลบ28
โอเคค่ะ
เป็น ลบ78
เดี๋ยวครูถามเพื่อนหน่อย
เป็น -78 ครับ
ถามเพื่อนคนอื่นมั่ง
เป็นลบ 78
ถามใครดีอะ พักคนันรู้เรื่องไหมเนี่ยหน้าง่วงมากเลยพักคนันตอนนี้ พักคนันเข้าใจไหมคะข้อที่4ค่ะนักเรียนมันเป็นจำนวนเต็มลบบวกจำนวนเต็มลบ ลบบวกลบเป็นลบนะคะ อันเนี้ยคือไม่ต้องเปลี่ยนเป็นการลบอะไรเลยนะคะเราจะเปลี่ยนเป็นการลบก็ต่อเมื่อเครื่องหมายต่างกันเหมือนกับข้อที่1ถึง3นะคะมีจำนวนหนึ่งเป็นลบมีจำนวนหนึ่งเป็นบวกเราถึงจะเอาค่าสัมบูรณ์มาลบกันนะคะแต่ถ้าในกรณีที่จำนวนที่1เป็นลบจำนวนอีกจำนวนหนึ่งเป็นลบเหมือนกันค่ะนักเรียนก็บวกกันได้เลยหรือจำนวนหนึ่งเป็นบวกจำนวนหนึ่งเป็นจำนวนเต็มบวกก็บวกกันได้เลยนะคะอันนี้บวกกันได้ลบเท่าไหร่คะ
ลบ บวกลบ ลบ78ครับ
ลบ 78โอเค
-78ครับ
โอ้ กูผิดหลายรอบ
นักเรียนคนไหนไม่เข้าใจนักเรียนยกมือเลยนะคุณครูดูอยู่นะยกมือได้ เดี๋ยวคุณครูไปข้อที่7เลยแล้วกัน
เป็นลบ
ไปข้อที่7เลย โอ้ยข้อที่6ข้อที่6ข้อที่5ทำเองนะ ข้อที่6 ค่ะ-5
ครับ กับลบ
-5 บวก
-5 บวก 12บวกลบ11
12 บวกลบ 11
บวก 12 บวก
บวก 11
โอเค
ลบ11ครับ
ลบ12บวก12
โอเค
เท่ากับ
คำตอบคือเท่าไหร่
4 ครับ ลบ
4
4ครับ
มาดูว่าจะตอบ 4 หรือลบ4นะคะ
เครื่องหมายลบด้วย
ลบ 4ครับลบ 4
นักเรียนคะเวลาเราบวกการ มากกว่า2จำนวนนะคะมันจะมีการดำเนินการอยู่วิธีการทำคือให้เราทำค่ะจากซ้ายไปขวา ทำจากซ้ายไปขวานะคะก็คือจำนวนนี้ให้บวกกันก่อน-5บวก12ได้เท่าไหร่คะ-5บวก12ได้
ลบ
-5ค่าสัมบูรณ์ของ-5กับค่าสัมบูรณ์ของ12ต้องตอบเป็นบวกหรือลบคะ
บวกครับ
บวกครับ
ใช่ค่ะต้องตอบเป็นบวกเพราะว่า12มากกว่า5ถูกไหมตรงนี้ต้องตอบเป็นบวกเพราะฉะนั้นเครื่องหมายต่างกันค่ะนักเรียนเนี่ย
บวกครับ
ฝั่งหนึ่งเป็นลบฝั่งหนึ่งเป็นบวกค่ะเนี่ยตรงคู่เนี้ยเครื่องหมายต่างกันก็ต้องเปลี่ยนเครื่องหมายตรงนี้เป็นการลบนะคะก็จะได้เป็น ตรงนี้ต้องสลับนะคะเป็น12ลบ5เอาค่าสัมบูรณ์ตัวมากกว่าขึ้นก่อน เหลือเท่าไหร่คะ12ลบ5เหลือ
7ครับ
7ครับ
7แล้วตอบเป็นจำนวนเต็มบวกใช่ไหม7แล้วต่อไปค่ะเอา7ไปบวกกับลบ11ค่ะ ค่าสัมบูรณ์ของ7ได้เท่ากับ 7 ค่าสัมบูรณ์ของลบ11ได้เท่ากับ11ค่ะตอบเป็นบวกหรือลบ
จะได้ 4 ลบครับ
ลบครับ
ตอบเป็นลบโอเคค่ะได้ลบเท่าไหร่คะ
4ครับลบ4
โอเคค่ะลบ4ถูกต้อง
ถูกอีกแล้ว
นักเรียนห้องนี้เก่งจังเลย นักเรียนค่ะเรื่องนี้ต้องใช้แบบใช้เยอะมากเลยนะ ใช้ยันเทอม2เลยนะ เพราะฉะนั้นตั้งใจทำตั้งใจฟังตรงไหนไม่ได้นักเรียนค่ะนักเรียนสามารถไลน์หาครูได้เลยแต่ขอจำกัดเวลาไลน์หาครูหน่อยนะบางคนไลน์หาครู2 ทุ่ม 3 ทุ่มอ่ะ ตอนนั้นไม่รับงานแล้วค่ะนักเรียนเวลาพักผ่อนแล้วลูก บางคนโหย4 ทุ่มไลน์มาเร่งให้ครูตอบ เห็นแล้วแหละ แต่ว่าไม่เข้าไปตอบแล้วนะ หมดเวลาทำการ
ดูเวลาพักผ่อน
ใช่ แต่ว่าได้ทั้งวันนะคะตอนเย็นได้นะแบบทุ่มหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยได้อยู่นะคะ เผื่อบางคน
โอ้รับถึง 6 โมงใช่ไหมครับ6โมงหรือเปล่า
ได้อยู่ลูกถึงทุ่มหนึ่งก็ได้ค่ะ เพราะว่าเผื่อบางคนให้คุณพ่อคุณแม่สอนแบบคุณพ่อคุณแม่เพิ่งจะเลิกงานมาอะไรอย่างงี้ไงเผื่อไม่เข้าใจ แต่ว่า2 ทุ่มบางทีคุณครูก็นอนแล้วอ่ะ ข้อนี้ค่ะ ข้อนี้
ผมตอบ
100บวกลบ64ค่ะเหลือเท่าไหร่
เป็น
ลบเจ็ด
เป็น
บวก
เหลือลบเหรอเหลือลบหรือบวก
ไม่ใช่
บวก 36ครับ
เหลือบวกครับบวก 36
6
เหลือเป็นบวกนะเป็นจำนวนเต็มบวกนะคะ
บวก 36
แต่เราไม่ต้องเขียนเครื่องหมายบวกข้างหน้านะคะนักเรียน รู้แค่ว่ามันเป็นจำนวนเต็มบวกก็พอโอเคค่ะ
ครับ ครับ
ตรงนี้ได้36ค่ะต่อไปเอา36ไปบวกลบ110ค่ะ36กับลบ110คำตอบเราต้องเป็นจำนวนเต็มอะไร
เจ็ด ลบ ลบครับ
ต้องเป็นจำนวนเต็มลบเพราะค่า
ลบครับ
ลบครับ
สัมบูรณ์ของตัวนี้มากกว่าถูกไหม
ครับ
โอเค ในทีนี้
ลบ 84ครับ
ลบเจ็ด ลบ 74 ครับ
ลบ 74
ลบเท่าไหร่
ลบ 74 74
ลบ
8 ครับ
ครับ
74ครับ74ครับ
ลบ
74
74ถ้าลบ84มันจะได้คำตอบเป็นเท่าไหร่ มันได้ตรงนี้เป็นลบ120นะ
โทษครับตอบผิด ขอโทษครับตอบผิด
โอเคค่ะ ประมาณนี้ได้ไหมคะนักเรียน ได้ไหมคะ
ได้ครับ
ได้ครับได้ครับ
ง่ายมาก ง่ายง่ายง่ายมากเลยครับ
โอเค งั้นนักเรียนทำทั้งหมด10ข้อนะคะข้อ1ใหญ่ทำเสร็จแล้วเดี๋ยวส่งให้คุณครูในไลน์กลุ่มนะคะ
ครับ
โอเค
ครับ
วรพจน์ชุติพลมานะคะ
ครับ
เดี๋ยวนะครูเช็คชื่อเพื่อนก่อน โอเค